ไม่มาแล้ว เวลานี้ไม่มีอะไรเลยน่าเบื่อจริงๆเลย ก็ทะเลาะกับเพื่อนอีก น่าเกลียด เฮ้ย แต่ว่ามัน น่าพิลึกกึกกือมากเลย น่าเบื่อเหมือนเดิม โดนเพื่อนบ่น โอ้ ไอ้พวกนี้ชอบล้อเลียนจริงๆเลย ตบหน้าที ร่วง เรื่องกับรถไฟ เอ้ย ไม่มีอะไรเลย เอ้ยแต่ว่า ข้างหน้าไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ อะไร อย่าง โอ้ my god เร็วเกิน โอ้โหเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร ฮะ นี่มีอะไรทางเนี้ย ทางซ้ายทางขวามี ไหม เกิดมีก็เรียกพระเจ้า เรียกตำรวจด้วย ได้แกไม่กลัวพระเจ้าอ่ะ เย้ ไอ้ทอมมานี่เลย ไอ้โทมัสไม่ใช่ทอม ไอ้โทมัส น่าเลย มาเดี๋ยวนี้อยากกินตูด กินตูด กินตูด ก็กิน โอ้ยไม่ไหวแล้ว อีกแล้วไอ้กิ้งก่าเองอะไรกิ้งก่าเองอะ เองคนเดิน เนี่ยมาก นี่ชนแม่งเลย โอ้ยเนื้อไม่เห็นอร่อยเลยโอ้โห เอาแต่มันตายแล้ว โอ้ยฉีดยาเซรุ่มก็ได้เนื้อไม่อร่อยเลย เหมือนกัดเหล็ก นี่ภาษาไทยโดย นี่คำเตือน อ่านเองด้วยกัน อ่านไม่ออก ไป เฮ้ย แข่งกัน ดีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
So, Thomas,
เฮ้ยเพื่อน
what are we doing really again?
มันไม่มีอะไรเลยเหรอโทมัส
Said Percy. I want to get revenge on what this blue-coated monster thingy has done in scaring me like that, said Thomas.
ไม่รู้เหมือน กันนะ แต่ว่า ข้างหน้าอาจจะมี อะไร อีกก็ได้ แล้วเมื่อคืนก็เจอแมม หิม
Well, I am at least helping you in finding this monster in blue,
รถไฟ แมงมุม โอ้ยนายอย่าพูด นั้นสิฉันกลัว นะ
said Percy again in concern. And every time I do a daily run for any task, I keep running into these monsters, and it is scary, and I keep respawning back at Tidmouth Sheds,
โอ้ ยนายกลัวนายก็ ไปใส่พระสิ นายก็ไป ใส่พระ ถ้านาย กลัว เรื่องแค่เนี้ย และ
said Thomas furiously. The Bolt,
แต่คน
too, kept questioning about why they were in Minecraft. What I'm at least concerned is we're in fact inside of this blocky world called Minecraft?
เดี๋ยวก่อน นะเรา เป็นรถไฟนะ เราจะใส่พระได้ ไงอะคนเขาใส่พระกันได้นะ
Yes, in fact, which everything doesn't feel real at this point because of our strange blocky shapes.
ไม่รู้อะ แต่ก็ใส่พระบน หัวเราก็ได้นะ โอเคก็ได้โอ้นาย
Alright, let's just get to the point, Thomas,
นี่
so we can bust our buffers in this revenge you plan.
บอกก่อนเลยนะ และนาย
The two continued to puff
คิดว่ามันมี เรื่อง หลอนอะไรบางอีก อะไร
through the main line while meanwhile ahead, the blue monster they were after was in fact walking on the tall viaduct bridge just before Wellsworth Station.
ไอ้ ฉันจะไปหา พระเจ้ารถ ซิ่งช่วง นี้มีปาร์ตี้ พระเจ้ารถซิ่งพระเจ้ารถซิ่งด้วย
So, Thomas, that blue monster thing is where exact?
เฮ้ยฉันว่าข้างหน้า มันอาจจะมีฮักกี้อยู่ก็ได้นะ
Replied Percy. The last time after he jump-scared me, he just ran in the direction I was going ahead far from where I was standing, replied Thomas.
ฉันไม่รู้อ่ะ นาย เอาอย่างนี้กัน แล้ว ทำไม ส่งของบ่อยๆ
When Thomas looked the other way, near what Percy had saw,
เฮ้ย อะไรอ่ะ
noticed a blue long-legged thing walking on the bridge.
แฮ่แฮ่เต้เฮ่แฮ่แฮ่ ฉันจะ
Thomas, I think I found that blue thing, and he is walking on top of the viaduct, said Percy in such a surprise.
เอ้ย รถไฟ ทอม เหรอโท มัส นาย เห็นข้างหน้าไหม
Oh my, he is walking in the direction I'm on.
โอ้ my god นายรีบขึ้นรถก่อน เลยนะ
I had better catch up, said Thomas in a very enthusiastic emotion.
เดี๋ยวเราจะชนฮักกี้ เฮ้ยแล้วนายขับไปทำไมอ่ะ เฮ้ยอะไรข้างหน้ามันคืออะไร แฮ่แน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 ่ เอ๊ะไหน คืออะไรแฮ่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 โอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยกี้ตกมาตายไม่นะ โอ้ยโทนี่เอาอีกแล้วทำไมชอบทำงานเดี๋ยวไม่มีวันหยุดสักที ไปดีกว่า ไปดี แง่เนี่ยเฮ้ยแต่วันนี้ก็วันสดใสดีนะเนี่ย หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านสิหมู่บ้านต้นหญ้าสิ เพราะมีมนุษย์ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ ไปดีกว่า โอ้ยเมื่อวานก็เกือบขับก็ชนฮักกี้ไปหาหมอแล้วแค่ วันนี้ หวัดดีสตีฟ โอ้ยสตีฟดิ สบายจริงเลยนี่ หวัดดี อ้าวหวัดดีพระเจ้าเติมสิ่งเนี่ย เอ๊ะไม่มี รถไฟหรอกเออ
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
โอ้ไม่โอ้ไม่เออ อะอะไรอ่ะ อ้าวมาทำไมล่ะโทมัส เฮ้ยนี่ ได้ข่าวเอาคืน มาแล้ว โอ้ยโอ้ยเยอะ เจอรถไฟเมื่อไหร่จะมาเนี่ยนะ เริ่มที่นี่มันหล่อนแล้วนะ สวัสดีครับผมกลับมาแล้วครับไอ้คนขับรถไฟลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะข้าจะจับสแก นี่ไงครับผมเปิดแล้วครับ ไอ้ What the fuck แง่แง่แง่อย่าเข้าฉันจะกิน แกฉันจะเปิดหน้ากินแกไม่เออ สวัสดีผู้ชมด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับชาเบด พูดดีๆพูดดีๆตอนนี้เราก็อยู่กับช่องบัตเตอร์ซิงนะครับ โอเคแล้วก็ซึ่งก็วันนี้ก็ ว้าว ว้าว ว้าวซึ่งวันนี้นะครับจาก story ที่แล้วนะครับไอ้โทมัสนะครับมันเกือบตายนะครับ พอดีไอ้รถไฟค่ะแมงมุมนะครับมันเผลอไปกัด ไปมันไม่ได้กัดหน้านะครับแต่มันไม่กัดหน้าตรงเนื้อนะครับเนื้อของทอมก็อยู่ตรงหน้ามันนั่นแหละ โอเคซึ่งมันก็เผลอไปกัดเหล็กนะครับซึ่งมันก็เผลอไปกัดเหล็กนะครับมันก็บอกว่าโอ้ยไม่อร่อยเลยเพราะว่ามันเผลอไปกัดไม้ไงครับ ไอ้ทอมก็เอาชีวิตรอดเหอไม่รอดก็รอดมาได้เพราะพระเจ้าบัตเตอร์ซิงอะไรที่ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไอ้รถไฟนี้ด้วยเธอซึ่งก็มีคลิปหนึ่งนะครับมันเป็นการแบบ ทรมานแบบมันมีตัวหนึ่งที่แบบ เป็นรถไฟเหมือนกันแต่จริงมันคือสัตว์ประหลาดหน้ารถไฟ มันแบบมันจะฆ่า มันฆ่าไอ้เนี่ยไอ้รถไฟโทมัสไปอ่ะ ผมเห็นนะผมเคยเห็นรูปภาพซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่ชินกับโทมัสอีกเลยแต่รถไฟโทมัสนะครับผมชอบมันนะครับเพราะว่า มันก็ไม่พิษมีอันตรายอะไรแล้วแหละเด็กๆยังชอบเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ ผู้ใหญ่ยังชอบเลย แล้วทำไมอ่ะใครๆก็ชอบ ใช่ใครๆก็ชอบ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะมาเล่น map มันชื่อว่า map รถไฟปะทะรถ ซึ่งมันก็ map เป็น map แนวดีไซน์แบบ ที่มันไม่ใช่ ไอ้นี่แล้วว่ามันเป็นแบบมันไม่ใช่ที่ ของคนอื่นเล่นกันอ่ะซึ่งมันก็มีของแบบอะไรปุ่มตรงนี้ด้วยโอ้ มันคือปุ่มอะไรกันแน่เนาะผมเคยเล่นแล้วนะกดปุ่มนี้แล้วมันก็มี สิ่งของเอาไว้ค่ะ ขวางรถไฟนะครับมันคือสิ่งของอะไรเอาไว้ขวางรถไฟนะครับให้รถไฟมันแบบ โอ้ยช่วยด้วยเนาะเอ้ยอะไรเนี่ย รหัสเหรอ เฮ้ย4728 4728 4728โอเคซึ่ง ไอ้นี่นะครับมันถูกหาพระเจ้าประตูซิ่งมานะครับมันก็คือ ลูกน้องของพระเจ้าประตูซิ่งนี่แหละแต่มันแค่เป็นตัว Roblox อ่ะมันก็ถูกส่งมานะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เป็นเพื่อนนั่นแหละแต่มันคือพระเจ้ารองนะครับพระเจ้ารองก็เหมือนหัวหน้ารองหัวหน้ารองคืออะไรวะ โอเคก็ มันก็คือพระเจ้าที่แบบ เหมือนพระอินทร์ในเรื่อง ที่มันอยู่กับหนุมานแล้วก็ พระนารายณ์นางสีดาอะไรอย่างเงี้ยผมเคยดูแล้ว ผมชอบพระรามนะครับ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าผมนั่น ทำตัวเหมือนวัยรุ่นใช่ผมอายุ8ถ้าผมทำตัวเหมือนกับวัยรุ่น และตอนนี้ เหมือนอะไรคุ้นๆมันคุ้นๆอ่ะ มันคุ้น เฮ้ยมันคุ้น แล้วมันเอาไอ้นี่มาเป็นไซส์เล็กทำไมอ่ะ นะครับ มันก็คือไอ้นี่นะครับ มันคืออะไรโรงงานเนาะ โรงงานผลิตของเล่นไม่รู้อะ แต่ตอนนี้ขอ ไปเป็นอาชีพก่อน อาชีพอะไรรู้ไหม โอเคมันก็อยู่ในโลกรถไฟมรณะแบบ Roblox นะครับ ซึ่งรถไฟมรณะก็ ไม่มีหน้านะครับ แต่นั้นมีหน้านะครับมันอยู่ในโลก มิติที่แบบมาผิดนะครับมันก็พระเจ้าประตูซิงบอกว่าให้กำจัดไอ้โลกให้ทำลายโลกนี้ทิ้งก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้ว และจะไปทำโลกมนุษย์จักรวาลดาวพุธดาวศุกร์ โลกดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน แล้วก็พลูโตด้วย เร็ว ซึ่งนั่นก็คือจักรวาลของ ที่พวกเราอยู่เนี่ยนะครับใน ชีวิตจริงนั่นแหละ ผู้ชมอาจจะบอกว่าพี่หลงตัวเองหรือเปล่าวะพี่เอาพี่เป็นพระเจ้าเลยอะ บอกเลยว่า หลงตัวเองผมไม่หลงตัวเองผมจะ ศพผมยังอยู่ปะ โอเค ตอนนี้เราก็จะเอาไอ้ปลาข้างหลังทิ้งด้วยนะครับไป เราไม่มีปลาข้างหลังอีกต่อไปแล้ว เนี่ยเลย โอเค รถไฟเดมอล เฮ้ยแล้วมันคือรถไฟมรณะที่แบบมันโหดเกินไปอะ โหดเกินไปอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เพื่อน ไอตัวนี้มันมีชื่อว่า ผมจะตั้งชื่อมันเองกันเรียกมันว่า รถไฟมรณะ EK EK มันชื่อว่า EK ก๊อปนอนดีกว่าก๊อปนอน ซึ่งก๊อปนอนเนี่ย ก็ มี ไอ้ก๊อปนอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ไปอยู่โลกของ รถไฟ โทมัสแล้วนะครับ พอมันตาย นี่ไงผมฆ่ามันเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเกิดพี่โต เอ้ย โอเคซึ่งไอเจ้าอะไรนะ ขอชื่อนึงกัน ก๊อปปิ้นโมแล้วกันก๊อปปิ้น ผมจำชื่อมันไม่ได้อะเรียกว่ารถไฟมรณะแล้วกัน ไอรถไฟมรณะเนี่ยมันตายไปเลยนะครับเมื่อกี้มันตายไปแล้วมันก็ไปอยู่มันก็เกิดไปอยู่โลก โทมัสแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็มาปี อ๋อมันคือไอหมอนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะไปนั่งรอรถไฟอยู่เนี่ย นี่ ป่านนี้รถไฟยังไม่มาเลยครับยังไม่มารับผมเลย แม่ผมเหมือนลูกเว้ยไม่ใช่ ซึ่งไอ้นี่ไอ้หมอเนี่ยนะครับมันอยากกลับบ้านนะครับ มันอยากกลับบ้านมีฮะพ่อแม่อยากไปอยู่บนสวรรค์ ซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ฟอปปิ้นมา ไอ้ฟอปปิ้น เอาเฮ้ยเอาไอ้ฟอปปิ้นไอ้ ไอ้ฟอปปิ้นทำอะไรได้นั้น ซึ่งบอกเลยว่าไอ้เจ้าฟอปปิ้นนี่นะ ไอ้โลกเนี้ยเคยเป็นโลกที่แสนสงบมาก่อน แล้วก็มีรถไฟมีชีวิตเหมือนไอ้พวก รถไฟโทมัสนั่นแหละ แต่มันถูกไอ้เนี่ย มันถูกอะไรบางมันถูกคนไหนไม่รู้บังคับนะครับ แต่ตอนนี้ไอ้พวกรถไฟมรณะมันฆ่ากันเองนะครับ เพราะว่า มันใส่จังหวะไม่ได้นะครับ เพราะมีคนขับอยู่ครับ แล้วคนขับก็ คนขับก็คิดวิธีกันเองนะครับ ว่า จะให้กันยังไง ก็สุดท้าย วางแผนให้รถไฟมันชนกัน แล้วก็รีบกระโดดออกจากรถไฟให้เร็วที่สุด แล้วก็ปล่อยให้รถไฟมันขับเองนะครับ โดยที่รถไฟไม่ได้บังคับเองเลย นั่นแหละ ใช่วันโอ้ยฮ่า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 ฉันจะฆ่าคนในรถไฟอ้าวเฮ้ย โอ้ยโอ้โหกระโดดออกจากรถไฟได้ทัน bye bye ลูกพ่อ ซึ่งทีมงานของเรานะครับ ก็มาช่วยเต็มเลย ไม่ใช่นะครับ นี่คือเราเรียกว่าทีมงานเฉยๆโอเคอ้าวรถไฟมรณะคนนี้นะครับ โอ้ย ไอ้มนุษย์คนนี้ช่วยจริงๆ ไม่ต้องมาบอกเลย เองอะไรชั่ว เองอะไปทำรถไฟคันอื่นมาก่อนอะแบบนึกถึงจิตใจเขาบ้างดีป่ะฮ่าฮ่า วันนี้มันจะใกล้ปี20วันนี้มันจะใกล้ปี มันจะใกล้ปีแล้ว มันจะใกล้ปีนี้แล้วนะครับ มันคือ2023คือปี20กับ23นะครับ ปีไหนก็ไม่รู้อ่านไม่ออก เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมส่วนนี้มันหลุดออกมา เอ็งอย่ากดนะเพื่อน เอ็งอย่ากดที่ทิ้งถัง ผมบอกเลยว่า เป็นแบบนี้ตลอด ผมบอกแล้วเป็นแบบนี้ตลอด โอเคไอ้รถไฟมา ไอ้เพื่อน มันงูอยู่เลยนะครับเพื่อน เอาไอ้ทีมงานคนนี้มันคือ มันไอ้กระจอก มันคือไอ้ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็เถื่อนไปตามๆเนาะผมก็เถื่อนอยู่แหละ ไอ้ก๊อปปี้ ไอ้ก๊อปฟินจะไม่โลก ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ตึกนี้มันมีชีวิตนะ เอ้ยตึกนี้มีชีวิตแต่ว่ามันชื่อว่า กอฟฟินชูมิโอ RS ไอ้นี่นะครับ มันก็ชื่อว่าไอฟอป ไอฟลอปป้า เอ้ย ไม่ใช่ มันชื่อว่า ล็อบเอนโต โต ล็อบล็อบล็อบเป็นโต เฮ้ย มันมีแบบ มันคำแบบ มีคำแบบทอมแอนเจอรี่ใส่ลงไปด้วยล็อบแอน แอนเนี่ย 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 ไอแอนเนี่ย ไอคำว่าแอนเนี่ย ผมรู้ ไอฟอป ไอฟอปเปอร์มันนี่ ส่วนไอ้นี่พี่โตไม่ต้องมาเปลี่ยนชื่อตัวเองเลย เนี่ย คนอื่นเขาก็มีชื่อของตัวเอง ผมก็ C B B อะไร C B อะไร มาเดี๋ยวผมจะนั่งละ ไอ้คอบกิน เองทำอีกแล้วนะ เดี๋ยวเองโดน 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 มา ซึ่งก็มีวิธีง่ายๆคือเราไปซื้อ รถ200,000ในตำนานที่พังไปแล้ว แล้วขึ้นสวรรค์ แล้วเอามาให้ในโลกนี้ เพื่อจัดการกับรถไฟช่วย ไปด้วย ไปด้วย ซึ่งไอ้บอกเลยว่าไอ้เครื่องนี้นะครับ มันเป็นเครื่องที่แบบจะทรมานไอ้พวกรถไฟนี่แหละ แต่ว่าไอ้พวกรถไฟเนี้ยมันดิ้นแรงนะครับ มันก็เลย ออกหลุดตรงนี้ง่าย แต่ว่ามันก็กลืนกินลูกเรือของเรา ช่วยด้วย ผู้ชมครับ ผมมีอะไรจะบอกครับ เกมนี้มันมีสูตรโกง ไม่รู้แหละ แต่ว่ามันล้มได้เมื่อกี้มันผมรอดด้วย ล้ม ฮึบฮึบฮึบพชบพชบพชบโอ้ยไม่นะคะ โอ้โห มาสักทีขาหายนะครับ ขาหาย ไม่ ผมจะไม่ให้หัวผม มันหาย แล้วมันจะเสียขาอีกข้างปะ ขอบคุณพระเจ้า เฮ้ย ฮึบ มันบดผมเหมือนมัมมี่ลงเลสเลย มันทรมานผมเหมือนมัมมี่ลงเลสเลย เหมือนที่มัมมี่ลงเลสเป็นน่ะ อ๋อผมจำได้แล้วไอ้ตัวนี้มันเคยไปบดมัมมี่ลงเลสจนไอ้นี่มาจนพระเจ้าลงโทษมันยังนะ ไม่นะก็ปินมอเมนันเชอร์ เบลเบออฟเชอร์หรือเปล่า เหมือนแบบขนมอะไรนะ ที่มันห่อทองอะ ห่อกลมๆทองอะ ทำไมผมไม่ตาย เฮ้ย ไอ้ก๊อปปี้ ไอ้ก๊อปปี้ ไอ้ก๊อป ไม่เรียกชื่อไอ้พวกรถไฟนี่แหละ รำคาญนะครับ เออ รถไฟมา รถไฟมา เดี๋ยวรถไฟมา เดี๋ยวไอ้ครั้งนี้ใครมาวะ ใครมาวะ อีนี่ นี่ นี่ มาเลย มาดูการแต่งตัว มันลื่นผมอะ มันคิดว่าผมเป็นสบู่ไง สบู่อันหนึ่งอะที่แบบเหยียบแล้วมันลื่นอะ เฮ้ย นี่ไง เอ้า โอ้โห ชัดจอยเละเลยนะครับ โอ้ย กำลังไปปากท่อ ปากท่ออะไรล่ะ ที่นี่ไม่มีปากท่อนะ มีแต่โลกในชีวิตจริง อ้าวเหรอ แวกไปแล้ว เกือบ เกือบ บ้านเราเรียกกอริลลารถเชอร์ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้รถนี้มันสู้อึดว่ะ อึด อึด ไอ้อึด ไอ้อึด ไอ้รถนี้ผมเคยเห็นแล้วนะ แต่มันไม่ตายสักที ซึ่งบอกแล้วว่าผม เฮ้ย ทรมานว่ะ ทรมานรถไฟนี่แหละ มันไม่มีขา นี่แหละขามัน ไม่ ไม่ เกือบนะเพื่อน เพื่อน เกือบ เกือบ เพื่อน เพื่อน เกือบ อะไร อะไรเพื่อน เกือบ เกือบ เพื่อน เกือบ เพื่อน เขื่อน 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 เพื่อน เขื่อน เพื่อน เขื่อน เพื่อน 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 เขื่อน เพื่อน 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 อะไรวะ มาพี่โต จบคลิปเลยดีกว่า ไปแล้ว ดีกว่า